ที่เอ้าก็ถนนทางเข้าวัดก็เป็นชื่อสุวรรณาแล้วเว้ย
อืมชื่อเธอชื่อแม่เธอ
เออ ก็ครั้งครั้งล่าสุดที่ป้าถวายไปไอ้นี้แสนหนึ่งก็เป็นชื่อแม่ก็สุไม่ใช่เหรอกับชื่อป้าไม่ใช่เหรอ
อืม อืม เราจะได้ไปอยู่ด้วยกัน
อืม
ตาไม่อยากไปอยู่คนเดียวเงาเงา
อืม
ก็เลยที่
อ่ะ
ให้เธอทั้งหมดเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวก็ อ่ะเดี๋ยวหนูก็บุญล้นนะติป้าให้หนูหมดแล้วหนูก็บดล้น
อธิษฐาน อธิษฐานทั้งหมดเลยที่ให้สาธุร่วมกันนั่นน่ะ
อ่า
มันจะได้เต็มที่ ฐานให้เธอหมด
แม่เขาก็เข้าแชร์นั้นอยู่นะแชร์คลิปแชร์อันนั้นออกอะ กับคลิปที่ป้าโพสต์ใครอยากจะร่วมบุญ
เข็นรถเมื่อคืนให้หนูก่อน
สร้างวัดอะ
ขามันโคตรปวดเลยคืนนี้ต้องไม่นวดนะ จะนอนก็เจ๊จะนอนกับป้าคนนี้
เอาหนูก็ปาติ
แล้วป้านวดให้อย่างเดียวแล้วเหนื่อย
เออใช่สิ
พรุ่งนี้เช้าก็
อืม
ไป ป้าไม่ไปนะพรุ่งนี้
อืม
ไปก็เจ๊เอาเจ๊เข้าบ้านไปแล้ว ป้าเข้าไปแล้วป้าเข้าที่หลังก็ไปรื้อไปแล้ว
ฮะ
เมื่อวานไปรื้อเมื่อวานไปรื้อเรียบร้อย
แล้วป้าลือแบบนี้แล้วมันมันดำเนินส่งผลอะไรยังไงล่ะเนี่ย
ก็เริ่มต้นนี่ไงคือนี่ไงคือเริ่มต้น
อืม อืม
ต้องเอาด้วย
อืม
เอาไหวว่าเพราะมันหดเข้าปีแม่
อืม เดี๋ยวมันก็เอาเดี๋ยวก็ได้
มันน้อยใจไปแล้ว ไอ้นี่ไม่เหมือนคนอื่นเลย หายไป ของฟ้ามันแปลก ยิงจ้องหัว ยามกูอยากมันก็ไม่อยากเวลามึง
แล้วหลวงตาหลวงหลวง
อยากกูก็ไม่อยากนะ
ตาเขาบอกไงว่าต้องให้เอสเข้ามาก่อนแล้วพอไปถอนไง เดี๋ยวหนูบอกไว้ก่อนนะ
มันไม่เกี่ยวกับแบบ เกี่ยวกับชาติกู
อืม
เขาเรียกว่าตัดกรรมเก่า
อ๋อให้สร้างให้สร้างกันขึ้นมาใหม่
เออสร้างขึ้นมาใหม่ แต่บุญบารมีนะไอ้เจ๊มันเทียบฟ้ามันติดตก
อืม
แล้วตัดกรรมเก่า เคย เจ๊มันเคยเป็น บ่าวเคย
อ๋อ
นั้นปลามาทุกภพทุกชาติ
อืม
แต่ว่ามันเธอแหละมันทำให้มันตาย
อืม
จริงมันก็เป็น
วิบากกรรมของแต่ละคน
คน เออคนใช้เก่านั่นแหละ
อ่า
ของเธอของฉันนั่นแหละ
อืม
จ้างเขาเป็นสามีเธอผัวเธอ
อืม
เธอ ไม่ชอบ นิสัยก็เหมือนตอนนี้แหละ
อืม ชาติไหนชาติไหนก็เป็นอย่างนี้แหละว่างั้นเถอะ
เออ กูมากๆมันน้อยใจมันมีใครมันบอกมันลอกมันไปตายมันก็เลยไปตาย
อืม
ก็เลยติดวิบาก
จะไปตายไหนก็ไปไปอะไรประมาณนั้นเหรอ
เออก็เลยติดวิบากกรรมมันทุกภพทุกชาติหลายชาติที่มันเป็นแบบเนี้ย
อืม ถ้าไม่พอใจก็ไล่หนีอย่างเดียวยายสูงไง
จาก
ไอ้นี่ก็น้อยใจออกไปตายจริงๆเลย <laughs>
ถ้ายังไม่ตัดให้ออกให้ออกก็จะเป็นเวียนอยู่เนี่ย
ทุกชาติเลยทุกภพเลย
เออ แล้วมันก็จะไปไหนกันไปมากกว่านี้ไม่ได้
อืม
เกิดมาเธอก็จะไปผจญภัยนะ
แต่ว่าว่าพอเราทำตามที่พระอาจารย์แนะนำ เงินบัญชีป้าก็เข้าลึบๆเลยนะ จากที่เออ
นี่ป้าไม่รู้แล้วนะว่ามันมีเงินในตรงนี้เข้าอ่ะ
ป้าเอ้า เออเออก็ดูที่น่ะเดือนที่แล้วป้ายังได้หลักหลักร้อยอยู่เลย
สามเฟสสามนั่นแหละ
พอเออพอสุสุมาอยู่กับ
น่าตกใจ
สุมาอยู่กับป้าวันเดียวเงินเข้าบัญชีตั้งสามแสนกว่า มันก็เห็นผลทันตาเห็นอย่างที่อาจารย์ว่าเลยนะอย่าว่าดิ อาจารย์ก็ยังบอก
อาจารย์บอกว่าเงินไอ้เดี๋ยวปัจจัยที่มันค้างอยู่มันก็จะไหลเข้ามา
อืม คอยดูคอยดูเอาอะ อืม มันว่า
ป้าไม่ได้คิดนะมันคิดว่าไม่มีแล้ว
ว่ามันจะได้มันมีมันจะมาจากไหนวะไง
เออ ไม่ใช่ยังนึกไม่ออก
มันเงินจะมาไหนวะไงก็ช่อง ยูทูบ กูก็ไม่ได้ทำเลยอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
มันเพิ่งจะเข้ามาวันยี่สิบสองเดือนที่แล้วเนี่ย
อืม
ช่องละสองร้อยกว่าบาท
ช่องละสองร้อยเลยจะเครียดตึ๊บ
โอ้ยเครียดเลยแต่จะเอาเงินไปจ่ายธนาคารว่า
เออ อืม เห็นป่ะทำตามที่ท่านว่ามันก็เห็นผล จะว่าไม่เชื่อก็ไม่ใช่เด้มันเห็นผลจริงๆไม่ต้องไปสนใจคนอื่นมันไม่ได้มาหาเรากินหรอก
ได้มาเป็นทุนจ่ายธนาคารเลยนะเนี่ยพอจนกว่าที่นั้นจะฟื้นกลับมา
อืม ใช่ กว่าช่องกว่าอะไรจะเสร็จแล้วไหนป้าต้องลงทุนทำ ซื้อของซื้ออะไรเข้าบริษัททำบริษัทเองอีกตั้งเยอะ
จริงๆก็ ทิ้งเลย
ของแต่ละอย่างไม่ใช่น้อยๆพวก อุปกรณ์ไอ้อะ การถ่ายทำของป้าที่ป้าจะต้องไปออกป่านะจะลงน้ำลงท่า
ช่วงเดือนที่แล้วเครียดจริงๆนะป่าเครียดมาก
อืม
ตกกลางคืน